จำรับคนที่มีกรุ๊ปเลือด B ีนะคะมาดูกันค่ะในกรุ๊ปเลือด B ีนะคะงานวิจัยพบว่าคนกรุ๊ปเลือด B ีค่ะมักจะมีปัญหาในเรื่องของน้ําหนักตัวหรือว่าอ้วนได้ง่ายค่ะเพราะระบบย่อยนะั้นเนี่ยสามารถย่อยกลุ่มของโปรตีนได้ดีแต่ย่อยกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตได้ไม่ดีดังนั้นเนี่ยถ้าเผลอไปทานคาร์โบไฮเดรตเยอะๆก็จะมีปัญหาเรื่องของน้ําหนักตัวที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะในสูตรตํำรับของนิลีน GB นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตรที่ ออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาของคุณกรุ๊ปดีโดยตรงเลยค่ะ 1. น,นะคะในเรื่องของภาวะอ้วนง่ายหรือการย่อยอาหารที่ไม่ดีในสูตรตำรับนี้นะคะจะมีสารอาหารไม่ว่าจะเป็นตัวของแอลคาเนทีนและสารสกัด EGCg จากชาเขียวค่ะ 2. ส,สารสกัดนี้นะคะเป็นสารสกัดที่โดดเด่นและมีงานวิจัยรองรับว่าช่วยในเรื่องของการส่งเสริมระบบการเผาผลาญ ไขมันในร่างกายได้เป็นอย่างดีจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการอ้วนได้ง่ายในคนกรุ๊ป B ได้เป็นอย่างดีค่ะนอกจากนี้นะคะคนกรุ๊ป B เนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องของระบบประสาทและระบบสมองด้วยค่ะนั่นก็คือเรียกได้ไง่ายว่ามักจะมีปัญหาเรื่องของการอักเสบของระบบประสาทหรือการทํางานของระบบประสาทที่ไม่ดีนะคะในสุรตำรับนี้เรามีสารสก,กัดไม่ว่าจะเป็นตัวของชีฟแซนด้าเบอร์รี่ค่ะเป็นเบอร์รี่ที่มี5รสชาติ ที่เป็นตัวพิเศษนะคะที่สกัดออกมาเพื่อทําให้มีกระบวนการส่งเสริมในเรื่องของการส่งเสริมการดูแลระบบประสาทลดความเครียดแล้วก็ช่วยบํารุงระบบประสาทได้เป็นอย่างดีดังนั้นนะคะในสูตรตํำรับของนิลีนจ b จึงเป็นสูตรตํำรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ออกแบบมาเพื่อช่วยในเรื่องของทั้งการขับถ่ายการขับสารพิษ ช่วยในเรื่องของการส่งเสริมระบบเผาผลาญบำรุงระบบประสาทและบำรุงระบบสมองรวมทั้งยังช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ